บ้านหลังเก่าเริ่มมีฝุ่นหนาผิดปกติ แม้ทำความสะอาดทุกวัน ฝุ่นก็กลับมาเหมือนเดิม วันหนึ่ง เจ้าของบ้านเห็นฝุ่นบนโต๊ะรวมตัวเป็นตัวอักษร อ่านได้ชัดเจนว่าเป็นชื่อแม่ เขาหัวเราะ คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่คืนนั้น แม่ต้องออกจากบ้านกระทันหัน และไม่กลับมาอีก เช้าอีกวัน ชื่อแม่หายไปจากฝุ่น ราวกับไม่เคยมีอยู่ ไม่นาน ฝุ่นก็ก่อตัวเป็นชื่อใหม่ พี่ชาย ปรากฏบนพื้นห้องนั่งเล่น พี่ชายทะเลาะกับคนในบ้าน และย้ายออกในคืนนั้นเอง ชื่อในฝุ่นเลือนหายอีกครั้ง พร้อมกับความเงียบงันที่น่ากลัว สุดท้าย ฝุ่นค่อยๆ สะกดเป็นชื่อของเขาเอง เขาพยายามปัดออก แต่ตัวอักษรกลับชัดขึ้นเรื่อยๆ ข้อคิด บางสิ่ง รู้ว่าใครควรถูกลบ และเมื่อชื่อปรากฏ อาจไม่มีใครหนีพ้นชะตานั้นได้